ฝันเห็นบ้านหลังเก่าตัวเอง อาจหมายความว่าคุณกำลังเป็นห่วงหรือกังวลเรื่องภาระหนี้สินหรือสิ่งที่ยังไม่ได้สะสางให้เสร็จลุล่วง เช่น การซ่อมแซมบ้านหรือเพื่อนบ้าน ซึ่งอาจมาจากความเป็นห่วงที่ต้องเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยใหม่ฝันเห็นบ้านหลังเก่าของพ่อแม่ฝันเห็นบ้านหลังเก่าของพ่อแม่ฝันเห็นบ้านหลังเก่าไฟไหม้ ทำนายฝันได้ว่าคุณอาจจะได้เจอกับเพื่อนบ้าน หรือคนที่เคยอยู่ด้วยกัน ในบ้านหลังนั้นฝันเห็นบ้านหลังเก่าของคนอื่นฝันเห็นบ้านหลังเก่าของคนอื่น อาจหมายถึงสิ่งที่กำลังคิด หรือตั้งใจทำไว้จะเป็นไปอย่างช้าๆฝันเห็นบ้านหลังเก่าของญาติพี่น้องฝันเห็นบ้านหลังเก่าของญาติพี่น้อง อาจหมายถึงการได้เจอกับญาติที่ไม่ได้เจอมานาน หรือคิดถึงพี่น้องที่ไม่ได้เจอมานาน ฝันเห็นบ้านหลังเก่าของปู่ย่าตายายฝันเห็นบ้านหลังเก่าของปู่ย่าตายายอาจหมายถึงจะได้เลื่อนยศหรือตำแหน่งในหน้าที่งานการ และมีคนเคารพนับถือฝันเห็นบ้านหลังเก่าไฟไหม้ฝันเห็นบ้านหลังเก่าไฟไหม้หมายถึงคุณกำลังมีทิฐิกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากเกินไป ซึ่งส่งผลไม่ดีต่อคนในครอบครัวและความสัมพันธ์กับคนในครอบครัว